สวัสดีผมครับผมวันนี้
อะไรอะไรยืนทำไมแถวนี้ยืนทำไมแถวนี้เนาะ
เราจะมาเล่น
โอเค let's go จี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 
เล่นเล่นมินิเกมเซิร์ฟเวอร์ของ Hypixel นะครับผม Skywars Skyblock Sky เฮียอะไรไม่รู้แล้วแต่เขาครับ
อืมห้องตาย
แล้วถ้ายังไม่ตายอะ
ไม่ตามเลยกูปิดคลิปอะ เจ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  โอ้ยป๊อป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 ปุลาป๊อปปุลา
เบกุลาเบกุลา โอ้ยของโอ้โอ้ ของดีอยู่นะแต่ มึงให้กูมาแค่นี้เหรอเนี่ย ยังดีกว่าไม่ให้แล้วกันไอ้สัตว์ แม่มีการบอกอืมสัตว์มาไม่มา อ๋อไอ้เชี่ยมึงกล้าดับไฟกูเหรอ
อะไรอะไรอะไรนี้ ถ้าบอกกับพี่เหรอไอ้น้องชายตามไปซ้าตามไปซ้าหนึ่ง เอ้ามามา
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนไอ้เซตตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย ไอพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเข้าเมืองกูมึงเข้าเมืองกูมึงไปได้ไงไอ้สัตว์มึงเข้าเมืองกู
เออว่าเดี๋ยวปาก
อ้า
อีกสักตาไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนเซเหี้ยกูร้อง
โอเค โอเคครับผมขอเปลี่ยนเลยเลย
โอ้ยเหี้ย
โอเคครับผมกูขอให้ไม่ตก
เฮ้ยมึงดูถูกกูไปแล้วนะไอ้สัตว์สองนัดตายแน่ไอ้เหี้ย
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเจ้ากูเข้ามาเข้ามาวิ่งไปวิ่งไปเออบวกบวกบวกดีบวกดี ไอ้ยีตายพี่เอาเหี้ยไม่ตาย
กูคือโกไรเดอร์ ไอ้ที่นี่โกไรเดอร์มาแต่ไกล
ไอ้พี่ตายพี่ตายพี่ตายหลับไหมไอ้หลับจริง
กูคือโกไรเดอร์
พี่บวกบวกอย่าไปหวั่น
อะไรมึงไอ้สัตว์อะไรมึง
บวกเลยเขาบวกเขาบวก อย่าไปหยองดิวะอย่าไปหยองดิวะ เออบวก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 มันบวกมันบวกมัน โอ้ไม่สนนะไม่สนกลับอ่ะไม่สนกลับอ่ะโอ้ยควาย พี่เข้าตามไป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 สองคนเอง
กูเสียโตขนาดเนี้ย
เดี๋ยวเราดิ
แป๊บนึงดิ
บอกเลยมันไม่อยู่หรอก
กูคือโกไลเดอร์
เออนั่นแหละตัวนึงอีกตัวนึง ไปเลยไปเลยไปเลย ออกมาจะได้ออกมาจะได้เปรียบ
เฮ้ยมันโอ้โหสโนว์บอล
แอมเดอะแปดแบงค์
ไอ้แช่กูตายเหี้ย
ทีไม่ไม่ได้นะ
เอ้ยจีจีโอ้โหเจ็ดตัว
เย้เจ โอ้โหโคตรว่ะ
แล้วมาจากคลิปนี้สวัสดีตัวเราไปก่อนบ๊ายบายครับผมไว้เจอจุ๊บๆเลยบ๊ายบาย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด